ปิดท้ายผมมีทริค บอกนิดนึงคือ แก๊ปตัวเนี้ยผมว่าผมแนะนำให้ใส่เป็นกาวสองหน้าแบบแผ่นใหญ่ครับแบบ15 มิลหรือว่า20 มิลก็ได้ ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปมารีวิวแก๊ปคาร์บอนนะครับแก๊ปหลังคาคาร์บอนนี่ตัวนี้ลายรังผึ้งสวยครับ นี่ครับงาน monza เงาสวยๆเดี๋ยว จะมาติดแล้วก็ จะมาติดให้ดูด้วยเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะ ส่วนข้างในตัวนี้ก็เช็ดให้สะอาด พยายาม อย่าให้มีฝุ่นนะครับข้างในตัวนี้ จะสะอาดพยายามไม่ให้มีฝุ่น ส่วนกาว 3M ถ้าของใครเขาไม่ได้แถมมาให้ก็หาซื้อเองตัวนี้ผมหาซื้อเองครับ ตัวนี้ ความหนา ของกาว 3M ตัวนี้มัน12 มิล ผมซื้อมา12 มิล แล้วก็ เดี๋ยวผมจะแปะตัวนี้ครับ ส่วนใครจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรอยู่ที่เรา ต้องการ ส่วนผมจะเอาตัวเล็ก เดี๋ยวผมจะแปะก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่ ทีนี้เราติดกาวสองหน้าเสร็จแล้วนะครับ พอเราติดกาวสองหน้าตัวนี้ถ้าใครมีเต็มก็แปะให้เต็มนะครับตัวนี้ผม เขาเรียกอะไรมันสั้นก็เลยตรงกลางช่วงตรงกลางก็เลย ต้องแปะเป็นช่วงๆเอา ส่วนหลังคาตัวนี้เราก็เช็ดให้สะอาด เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดให้สะอาดแล้วก็ ใส่ ตอนจะใส่ก็อย่าเพิ่งแกะตัวกาว 3M ออกหมดนะครับก็คือแกะออกประมาณที่ผมแกะนะครับ แกะแล้วก็ลองเทียบพอเทียบเสร็จก็ลอง ก็ค่อยๆดึงออกเดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องทำให้ดูนะครับ ตัวนี้เราจะลองเทียบดูผม ตั้งกล้องแล้วมัน เรียกอะไรมัน ตั้งยากแล้วมันเห็นไม่หมดนะครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวจะจับถ่ายอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมแกะกาวสองหน้าอีกข้างหนึ่งก่อน เนี่ย แกะเอาข้างหนึ่งแล้ว นี่แกะเอาข้างหนึ่งครับก็คือ ประมาณนี้ มองเห็นไหม เดี๋ยวผมจะแปะนิดนึงก่อนเดี๋ยวจะถ่ายใหม่ดึงไอ้ กาวสองหน้าให้มันออกมาอย่างเงี้ยแล้วเรามือเราก็ประกบดันเข้าไว้แล้วทีนี้เราก็ดึงไอ้ ตัวกาวสองหน้าเนี่ยออกเดี๋ยวผมจะดึงก่อนครับ นี่ครับพอเข้าที่แล้วก็ดึง กาวสองหน้าตัวนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ เนี่ยครับ ก็ดึงออก ตอนนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะอยู่ข้างล่าง เนี่ยพอดึงเสร็จก็กด พอดึงเสร็จก็กดยังไงครับกด เห็นแต่อย่างนี้ใส่ยากเหมือนกันนะครับ <laughs> ใส่เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ จะประมาณนี้ มันก็จะมีช่องว่างตรงนี้นิดนึง ดัน การใส่นี่ต้องดันข้างล่างให้มันสนิทด้วยนะครับแต่ตัวนี้มัน เขาเรียกอะไร เขาทำมา ไม่ค่อยเท่าไหร่นะจากที่ผมดูละ ทำมา ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ แต่ก็รับได้อะ อันนี้ก็จะมีช่องห่างช่องห่างช่วงขอบตัวนี้ ก็ประมาณนี้ดัน พยายาม รีด พยายามดัน ให้มันติด เห็นอย่างนี้เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ครับ <laughs> แอบยากนิดนึง โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ การ ติดตั้งแก๊ปหลังคาคาร์บอนแท้ โอเคขอบคุณครับ ก่อนปิดท้ายผมมีทริค บอกนิดนึงคือ แก๊ปตัวนี้ผมว่าผมแนะนำให้ใส่เป็นกาวสองหน้าแบบแผ่นใหญ่ครับแบบ15 มิลหรือว่า20 มิลก็ได้ เนี่ยผมแนะนำนะเพราะว่า ผมว่าแผ่นเล็กผมว่าไม่โอเคนะ เพราะแผ่นใหญ่จะดีกว่า ผมแนะนำให้ซื้อแบบ ความกว้าง เอาแบบ สัก15 มิล15 มิลหรือ18 มิลหรืออะไรเงี้ยก็ได้ใหญ่ๆเลย แนะนำ เพราะว่าอันเล็กมันดูแบบ เหมือนหน้าสัมผัสมันจะติดกับตัวรถเนี่ยไม่หมด มันจะมี แต่ถ้าแผ่นใหญ่ก็ไม่หมดเหมือนกันแต่อย่างน้อยหน้าแผ่นใหญ่มันก็จะ ช่วยกันยึด จับเกาะกันได้ดีกว่านะผมว่า โอเคขอบคุณที่ดูจนจบนะครับขอบคุณนะครับ